อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดีค่ะมือใหม่
สวัสดีครั บ
Turn Pro วันนี้กลับมา standby แบบนี้เหมือนเดิมเลยนะคะกับเต็มอิ่มเรื่องราวจากโครงการ
อ่ะ
Invest Now
ครับ
จริง
ลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้เอ้ย
โอ้ยปรบมือให้
กว่าจะพูดได้รอมานานมาก
ไม่แต่โครงการนี้ดีจริงๆ
<laughs>
เพราะว่าทำให้เปิดโลกแห่งการลงทุนออกไป
ใช
ครับ
ทุกๆคนทุกๆวงการสามารถหันมาสนใจการลงทุนแล้วก็ทำได้จริงด้วย
่ ถูกต้องเลยเมื่อวานนี้เรา
อืม
Turn Pro กับคนแบบรุ่นใหม่
ครับ
ที่ใช้พื้นที่ออนไลน์เนี่ยในการแบ่งปันประสบการณ์กันแล้ว
อ่าใช่
วันนี้เรามา Turn Pro กับมือเก๋ากันบ้างใช่ไหม
อ่าพี่แบงค์ก็เลยขออนุญาตยืมบทความของพี่แบงค์มาเล่า
ไอดอลไอดอล
อืม
สู่กันฟังนิดนึง
ไม่ให้เอาไม่ได้
เฮ้ยให้หน่อยเหอะ
อ่า
<laughs> พี่แบงค์เขียนว่า7กฎทองสำหรับการเลือกกองทุนรวม
อืม
มีอะไรบ้าง
สมมติหลายๆคนก็เลือกกองทุนรวมหนึ่งเลยครับต้องดูเป้าหมายการลงทุน
ค่ะ
อืม
ว่าในกองทุนนี้เป็นกองทุนระยะยาวไหมหรือแบบเป็น passive หรือเป็น
อืม
active fund
อ่ะ
อืม
ให้ดูไปหรือว่า
อืม
2ก็คือว่าผลตอบแทนสม่ำเสมอไหมให้ดูอย่างน้อยสัก3ปี
ค่ะ
อืม
ย้อนหลัง
อืม
แต่ก็ไม่ได้การันตีนะแต่ว่าอย่างน้อยก็มี
มี background ให้เห็นล่ะอืม
background นิดนึงว่าเออเขาก็พอดีนะ ก็ 3ว่ากองทุนนี้มีการซื้อกองทุนเนี่ยไม่ควรจะซื้อกระจายกองทุน
อืม
เหมือนบอกว่า
ไม่ซื้อหลายๆกอง
เออแบบอยากกระจายความเสี่ยงก็เลยซื้อสัก
อ่า
นโยบายเดียวกันแต่หลายๆบลจอย่างนี้ไม่
5กองเลย
อ่า
ควร
อันนี้เสี่ยงเขาไปใหญ่เ
อืม
อ่า
พราะขาดทุนก็ขาดทุนหมดเลย
เพราะว่าเราต้องดูแนวนโยบายด้วยนะว่าเขาเนี่ยลงทุนในหุ้นลักษณะไหน
ใช่ ใช่
ครับ
เข้าใจว่าเนี่ยพี่แบงค์พูดถึงการลงทุนในกองทุนหุ้น
ใช่
หรือกอง
อ่า
LTF เนี่ยเคยคุยกับพี่แบงค์เหมือนกันพี่แบงค์บอกว่ามีคนมาถามว่าซื้อ LTF เหมือนกันนะ หุ้นใหญ่เหมือนกันลงทุนในลักษณะที่เป็นแบบหุ้นเติบโตหุ้น
ฮะ
Big Cap เหมือนกันเนี่ยแต่ซื้อสัก5บลจเลย
ครับ โห
เผื่อบลจไหนหายไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
จะหายไปเลยเหรอ
ไม่เขาบอกดีไหมพี่แบงค์บอกว่าจริงๆแล้วถ้าแนวนโยบายไม่เหมือนกันโอเคที่จะกระจายความเสี่ยงคือ
ถูก
ครับ
อย่างบางกองเนี่ยเขามีแนวนโยบายไปหาหุ้นเติบโตบางกองเน้นหุ้นปันผลอันนี้โอเคแต่ถ้าแนวนโยบายเหมือนกันก็ไม่ควรกระจาย
อืม ครับ อ่า
ถูกอันนี้ไม่ได้เรียกว่าการกระจายการลงทุนแล้วล่ะ
เลือกอันที่ดีที่สุดไปเลย ใช่ใช่
ฮะ
เป็นแค่การกระจายแหล่งที่มาแค่นั้นเองเออ
อ่า
อืมอันที่สี่คือว่าเหมือนตรวจสอบอายุตราสารสมมุติคนที่ไปลงกองทุนตราสารหนี้
อืม ค่ะ
อืม
มันจะมีระยะสั้นระยะยาวถูกไหมครับ
อ่า
Money Market มี Term Fund
อ่าใช่
อ่า
อืม
ถ้าระยะยาวก็อาจจะเสี่ยงกันนะช่วงนี้มีการปรับขึ้นปรับลงเยอะแยะแบบเนี้ย
อ่า อืมอืม
อืม
ถ้าระยะสั้นก็อาจจะลดกระจายความเสี่ยงลดไปหน่อยแล้วก็คือว่าระมัดระวังของสินทรัพย์ตัวกองทุนขนาดกองทุนก็ต้องดูด้วย
ค่ะ อืม อืม
ถ้ามันเล็กเกินไปใหญ่เกินไปก็อาจจะไม่ดี
อืม
อันนี้เขาเรียก AUM
ใช่
ครับ
Asset Under Management นะ
ถูก
สุดท้ายเลยไปดูว่าใครเป็นผู้จัดการกองทุน
อืมสไตล์เขาเป็นยังไง
นั่นแหละ
ใช่
ถูกต้อง
อันนี้มันวัดได้
ศึกษาหาข้อมูลกับเขานิดนึงนะคะ
ถูก
นี่คือทั้งหมดที่พี่แบงค์นำมาฝากกันสำหรับเรื่องของการลงทุนในกองทุนค่ะ แต่แน่นอนว่าก่อนที่จะมาตัดสินใจว่าเราจะเลือก ลงทุนในลักษณะสินทรัพย์เสี่ยงประเภทไหนเนี่ย
ครับ
เราต้องติดตามกระแสโลกด้วยว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ยเรามีวิธีประมวลผลกันอย่างไรจะ
ถูก
อืม
ส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงแบบไหนรูปแบบใดกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันได้วันนี้พี่แบงค์มาฝากกันแต่ก่อนที่จะไปเจอพี่แบงค์แวะให้พี่เพชรไปก่อน
เพชร
อ่าได้
เออ
Turn Pro วันนี้รออยู่แล้วนะคะอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ